ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ສະບາຍດີ ตอนแดดเปรี้ยงๆเลยเนาะตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟลาวจีนเนาะมื้อนี้สิพาทุกคนมา อ่า เบิ่งสถานที่ที่จะพาเฮาไปเที่ยวภาคเหนือกัน <laughs> บ่แม่นแต่ภาคเหนือเนาะจนฮอดจีนเลยแหละ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกที่ว่าทิวมาคือกัน ทั้งๆที่ว่าเขาเปิด อ่า สถานีแห่งนี้มาก็หลายมื้อแล้วเนาะแต่ก็บ่ได้มาบ่ได้มาสัมผัสเลยมื้อนี้มีโอกาสได้มาก็เลยว่าพาทุกคนมาเบิ่ง กันเนาะมื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งอ่าสภาพ แล้วก็บรรยากาศรวมๆอยู่ในอันน่ะสถานีแห่งนี้เนาะว่าเพิ่นซื้อปี้มีการซื้อปี้จังใดจังใดเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกที่ว่าเพิ่นเปิดขายปี้ปี้รถไฟเนาะตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทน์นี่ไปอ่าหาหลวงพระบางไปอุดมไซแล้วก็ไปบ่อแก้วเนาะไปที่บ่อเตนว่าซี่ซะและนี่ก็คือบรรยากาศทางนอกของสถานีเนาะมื้อนี้ก็ผู้คนก็เข้ามาหลายๆเพื่อจะมาเบิ่งการเปิดอ่าใช้รถไฟมื้อแรกเนาะแล้วก็ที่แท้น่ะเพิ่นได้เปิดใช้รถไฟตั้งแต่ตั้งแต่มื้อวานนี้เด้แล้วก็มีพิธีเปิดตั้งแต่วันที่สองธันวาพุ่นน่ะเป็นซึ่งว่าวันที่สองธันวานั่นก็เป็นวันชาติของของลาวเฮาเนาะแล้วก็เมื่อวันที่สามก็คือเมื่อวานนี้เพิ่นได้เปิดใช้รถไฟอย่างเป็นทางการนั่นเอง ซึ่งว่าเมื่อวานนี้นะเนาะโดยสารของรถไฟก็คือจะลำเลียงเฉพาะหน่วยงานหรือว่าผู้คนที่มีการเกี่ยวข้องของรถไฟเนาะและมื้อนี้เพิ่นจะเปิดใช้บริการประชาชนเนาะเป็นประชาชนทั่วไปนั่นเองและหม่องซื้อปี้ก็จะอยู่นี่แล้วก็หม่องที่เข้าไปกวดปี้เนาะแล้วก็เป็นขาเข้าว่าซั่นซะอยู่หั่นอยู่ข้างกลางเลย กลางตึกเลยแล้วก็ขาออกจะอยู่พู้นเดี๋ยวสิพาทุกคนเนาะไปเบิ่งอ่าหม่องซื้อปี้ก่อนว่าเพิ่นซื้อปี้จังไดเนาะทุกคนเพราะว่ามื้อนี้คนก็หลายเลยแล้วก็รถก็จอดเต็มถนนหนทางเลยเนาะทุกคน นี่เนาะ ซึ่งว่าอากาศก็ร้อนหลายเนาะตอนนี้ก็เวลา สิบสามโมงสิบแปดนาทีละแดดค่อนข้างเปรี้ยงเลยทางหน้าเฮานี่เนาะเป็นหม่องขายปี้นะทุกคนซึ่งว่ามีทั้งในปี้นะตามที่เห็นอยู่ใน Facebook ก็คือมีคนโพสต์ลงเนาะมันมีทั้งปี้ของผู้ใหญ่แล้วก็เด็กน้อยเนาะผู้ใหญ่ราคาหนึ่งเด็กน้อยราคาหนึ่งส่วนนี้จะเป็นผู้โดยสารที่ว่ามาแวะซื้อปี้เนาะข้างนอกเพิ่นก็จะมีการกวดขันโควิดซึ่งว่าพนักงานเพิ่นจะนุ่งชุดอ่า safety เนาะนุ่งชุดแบบเป็นยูนิฟอร์ม safety เพื่อกวดขันโควิดเนาะทุกคนที่มานี่ต้องมีบัตรเขียวเนาะบ่ซั่นก็มีบัตรเขียวมีพาสปอร์ตหรือบัตรประจำตัวเนาะทุกอย่างต้องตรงกันบ่ว่าจะเป็นรายชื่อเนาะเป็นนามสกุลอย่างซี่นี่ต้องตรงกันเห็นปะแดดจะค่อนข้างร้อนเนี่ยเนาะหลายคนก็จะไปยืนท่าอยู่เขตต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ที่มันมีห่มเนาะยืนท่าก่อนหลังจากนั้นก็จะมาต่อคิวซื้อปี้นั่นเองเห็นปะมีหลายคนเลยซึ่งว่าข้างนอกนี่ก็ค่อนข้างจะสะอาดเลยเนาะทุกคนมื้อนี้จะเป็นมื้อแรกที่เขาเจ้าเปิดซื้อปี้สำหรับผู้คนทั่วไปฮ้อนหลาย <laughs> บรรยากาศบ่แม่นดีเลยเนาะช่วงเช้าจะหนาวเนี่ยสวยมาจะฮ้อนเลยเนาะคือมองข้างหน้านี่ก็จะเป็นสถานที่จอดรถใหญ่เลยเพิ่นจะมาหับคนหรือว่ามาซื้อปี้มาอย่างได้เนาะจอดข้างหน้าเลยหรือว่าบ่เต็มอยู่นี่ก็ไปจอดอยู่ฟากนั่นก็ได้เนาะจะเป็นโซนฝากรถโดยเฉพาะเลยมื้อนี้เราสิพาทุกคนมาเบิ่งข้างนอกเนาะแล้วก็มาเบิ่งเขาเจ้าซื้อปี้กันจังไดเนาะเพื่อว่าตอนต่อไปเฮาก็สิได้เป็นคนซื้อปี้เองเด้แล้วก็สิได้เข้าไปข้างในเพราะว่าผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ซื้อปี้เพิ่นก็บ่ให้เข้าทางในเด้อเนาะเขาก็ต้องได้กวดขันก่อนเพื่อบ่เพื่อป้องกันโควิดสองพันสิบเก้านี่นะการซื้อปี้เนาะเพิ่นจะเปิดบริการตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงเช้าหาสิบโมงเช้าเนาะแล้วก็ตอนช่วงแลงก็จะเป็นสิบสี่โมงหาสิบหกโมงสามสิบแล้วก็ตอนกลางคืนก็มีอีกเป็นแปดโมงตรงหรือว่าสามโมงถึงสามโมงสี่สิบนาทีนั่นเองซึ่งว่าตอนนี้นี่เขาเจ้าก็มีการเพิ่มการแล่นเนาะก็คือเป็นสองเที่ยวต่อมื้อมันก็แล่นตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทน์หาบ่อเต็นเนาะ <coughs> แล้วก็ผู้ใดที่ซื้อปี้นครหลวงหาบ่อเต็นนั้นก็สามารถแบบว่าลงแวเนาะอันน่ะวังเวียงหลวงพระบางอุดมไซได้เนาะซึ่งว่าไปทางนั้นก็จะไล่ตามปี้ระยะทางเลยสมมุติว่าเฮาลงก่อนเขาก็ไล่ไล่ตามปี้โตระยะทางที่เขาไปบ่อเต็นเลยเนาะจะบ่มีการลุดระยะทางลงเนาะซึ่งว่ารถไฟเนาะมีการขายปี้นี่ก็คือขายขายปี้ล่วงเวลาเนาะซึ่งว่าขายปี้ตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงหาสิบโมงแต่ว่ารถออกจะเป็นแปดโมงเช้าจะมีเที่ยวแปดโมงเช้าแล้วก็สิบสามโมงสามสิบนาทีเนาะหรือว่าหนึ่งโมงครึ่งตอนแลงอะไร แต่ตอนนี้เราสิพาทุกคนมาเบิ่ง ตัวทางเข้าเนาะแล้วก็บ่อนแจ้งปี้ ทางเข้ากับบ่อนแจ้งปี้ทางเดียวกันเนาะซึ่งว่าผู้ใด ซื้อปี้อยู่ทางทางนั้น ก็ต้องได้ออกทางนั้นมาเนาะบ่แม่น มันจะบ่มีทางลงเข้ามา แล้วก็ มาเข้าทางนี้เนาะแจ้งปี้ทางนี้เบิ่งผู้คน ที่มาแจ้งปี้เนาะมีทางเด็กน้อยผู้ใหญ่ พระสงฆ์สามารถไปได้ นี่ก็น่ามันก็น่าตื่นตื่นเต้นอยู่เนาะ ครั้งแรกเนาะบางคนก็ บางคนก็ครั้งแรกบางคนก็ได้ขี่มาหลายแล้วแต่ว่าของลาวนี่ ลาวจีนนี่ที่แน่ๆก็คือครั้งแรกเลย ทางในจะเป็น อ่ามอนกวดปี้แล้วก็ มีการกวดขันโควิดคือกันเนาะ มื้อนี้เราสิพาทุกคนเบิ่งทางด้านนอกเท่านั้นเนาะ จะบ่ได้เข้าไปในเอาเป็นว่าโอกาสหน้าเราสิพาทุกคนได้เข้าไปเบิ่งในแน่นอน เพราะว่าเขาสิได้ไปใส่ก็สิถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะ ตัวนี้จะเป็นทางด้านหน้าเลย เมื่อข้างหน้าสถานีก็จะเป็น เดินกว้างๆ เป็นเดินแบบนี้เลยเนาะ ก็คือ สถานีรถไฟนี่ก็ตั้งอยู่บ้านไซเนาะเมืองไซธานีนครหลวงจันทน์เท่านี้แหละ ซึ่งว่ามีระยะห่างมีระยะทางจากดอนนูนมาก็สามสี่ลักหนึ่งเนาะใกล้หนึ่งผู้ใดอยู่ใกล้ก็จะมาซื้อไว้เลยก็ดีเนาะที่เดินทางนะ แล้วก็ ห่างจาก ประตูไซก็ประมาณสิบสี่ลักนี่ไป ผู้ใดมาแต่ไทยเนาะตั้งแต่ สถานีขนส่งลาวไทยก็ ขวามิตรภาพมันแหละ ก็ประมาณสามสามลัก เพราะว่าการเดินทางเนาะแต่ละหม่องก็ มันมันบ่คือกันเนาะบางที่ก็ล่าช้าบางที่ก็ไวเนี่ยแล้วแต่ระยะทางแล้วก็ความสะดวกของแต่ละคน อันนี้ก็คือ เป็น ผู้โดยสารเนาะที่ว่า มาเตต่างแขวงเนาะมาฮอดแล้วตัวนี้ นะ อันนี้ก็จะมีเที่ยวของต่างแขวงมาเนาะ เพิ่นจะมาจอดแล้วเพิ่นจะออกมาจาก อ่าทางออกตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นทางออกทุกคน ทางออกนี่จะบ่มีคนหลายปะเนี่ย <laughs> แต่ว่าทางเข้านี่ คนซื้อปี้เนาะ เต็มเลย คือกันนั่นแหละเนาะตั้งแต่ อ่าเปิดมานี่ก็บ่วางเลยแหละมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิด สถานียังเป็นทางการแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็ ยังมีพบความยุ่งยากก็คือพยาธิโควิดนี่เฮานี่แหละ ยุ่งยากเนาะเฮ็ดให้การคมนาคมการเฮ็ดเวียกเฮ็ดการก็บ่ได้ มาตรฐานแล้วก็บ่ได้ตามเวลาที่เขาตั้งไว้เนาะ และนี่ก็คือบรรยากาศทางหน้าของสถานีรถไฟเลยเนาะ จะเห็นหลังตึกเลย เดือนนี้ก็กว้างอยู่เลย เนาะข้างหน้ามันก็จะประดับดาด้วย เป็นเสาไฟ เยียงทาง <laughs> เป็นดอกจำปาเนาะห้ากีบ เป็นดอกไม้ประจำชาติลาวนี่แหละ ซึ่งว่าปัจจุบันนี้นะ เขาเจ้า มีการเปิดอย่างเป็นทางการแล้วก็คือเป็นทั้งหมดหกสถานีเนาะ มีนครหลวง วังเวียงหลวงพระบาง บ่อเตนอุดมไซเนาะ กับประมาณนี้พนโฮงเนี่ย กะหก หกสถานีก่อน ที่ว่าเปิดเป็นทางการกายนั้นน่ะน่าจะยังบำรุงหรือว่าน่าจะยังอ่ากำลังซ่อม กำลังเฮ็ดอยู่เนาะยังบ่ทันแล้วเป็นทางการเทื่อมันก็เลยว่า เอาอันน่ะสถานีหลักๆของของลาวเฮาก่อนเปิดเนาะระหว่างแขวงว่าซิซะ เขาเจ้าว่าระยะทางของการขี่ รถไฟนี่เนาะตั้งแต่นครหลวงไป วังเวียงนี่ใช้เวลาเพียงแต่สามสิบนาทีเท่านั้นแล้วก็ไปหลวงพระบาง เพียงแต่ชั่วโมงเดียว ป้าข่อยว่าไวหลายเลย ชั่วโมงหนึ่งนี่ชั่วโมงปลายนี่ แล้วก็ไปฮอดอุดมไซ เท่าไหร่เอ้ยไปฮอดหลวงพระบางนี่ สองชั่วโมงเอา ไปฮอดอุดมไซมีแต่สามชั่วโมงไป ป้าไวขนาด คือบางคนอยากฮอดไวเนี่ยหรือว่ามีทุนทรัพย์หลายเนี่ยก็คือขี่ยนต์ไปเลย บ่ต้องมาขี่รถไฟเนาะ <laughs> ถ้า ใครที่อยากเห็นบรรยากาศสองข้างทางของรถไฟก็ขี่รถไฟ เบิ่งบรรยากาศ อ่าดื่มด่ำกับ อ่าบรรยากาศการขี่รถว่าซั่นซะ บางคนเนาะเมาเมารถสินะ ก็ขี่ยนต์เลย เมารถไฟก็ขี่ยนต์เลย <laughs> บางคนเมายนต์เนาะแต่บ่เมารถก็ขี่รถ <laughs> สินะ มันก็โอเคอยู่มันจะมีอ่า เปิดให้บริการหลายทาง สะอาดงามตาดีนะ นี่คือ การร่วมทุน โครงการระหว่างลาวกับจีน เป็นประวัติศาสตร์ลาวเลยเนาะที่ว่ามี ทางรถไฟเชื่อมระหว่าง จีนกับลาว ถ้ามีโอกาสก็จะได้พาทุกคนไปคุนหมิงนำกัน ไปเบิ่งว่าคุนหมิงมันเป็นจั่งใด เว้าแท้เด้อแต่เกิดมายังบ่เคยเข้าจีนเลย <laughs> ไทยก็ไปอยู่แต่ว่าไกลๆสุดก็อุดรนึงเนาะเฮ้ยเคยเคยเคยไปพัทยาเทื่อนึงเคยไปกระบี่เทื่อนึงแต่ว่าคือว่าแหละไปเที่ยวจังซั่นเฮาก็บ่ฮู้สถานที่แท้เนาะขี่ยนต์แล้วก็ไปฮอดเลยนี่ด้านหน้านี่สวยงามตามท้องเรื่องถ้าแต่ต้นไม้มันใหญ่นะมันก็สิห่มกว่านี้ตอนนี้มันเขาเจ้าหากระปุกมันเลยน้อยๆอย่างนี้นะก็จะมีหน่วยงานมารักษาความสะอาดกับรดน้ำต้นไม้ตลอดสำหรับต้นไม้นี่จะเปิดเป็นโมงเนาะเป็นสปริงเกอร์รดน้ำไปเลยเพื่อให้มันซุ่มซื่นอยู่ตลอดนี่ทางหน้านะอย่าลืมนะทุกคนมานี่บ่ต้องงงเนาะเพิ่นจะเขียนป้ายใหญ่ๆใส่จังซี่เลยอยู่พุ่นบอนขายปี้มันก็เขียนใส่นี่น้ำสมมติว่ามายางมาข้างหน้าเนาะทางเข้ามันจะลูกศรจะซี่ซื่อเข้าไปซื้อปี้ไปทางนั้นอันนี้ทางออกไปทางพุ่นเวลาเอามาแต่ต่างแขวงเนาะสิออกเขาก็ออกข้างหน้าแนวพุ่นจะมีพนักงานมาไขประตูให้ส่วนว่าผู้ใดที่เข้าไปแจ้งปี้แจ้งอย่างก็เข้าทางนี้เลยทางเข้าไปพักไปนั่งท่ารถไฟก็เข้าทางนี้เลยเพิ่นจะกวดขันโควิดเนาะเสียดายเนาะมาสุดนี้บ่ได้เข้าไปในทุกคนมื้อนี้เอาสิพาทุกคนเลาะข้างนอกไปซ้ำซาซะเอาไว้มีโอกาสได้มาซื้อปี้ได้ไปต่างแขวงไปเที่ยวต่างแขวงแท้ๆจึงสิพาทุกคนขี่ไปเนาะจึงสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งในนำมื้อนี้ได้มีโอกาสมากะได้มาถ่ายคลิปข้างนอกให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันสภาพมื้อแรกที่เขาเจ้าเปิดให้ซื้อปี้แล้วก็บรรยากาศการมาใช้บริการรถไฟถือว่าคึกคักน่าตื่นเต้นดีแล้วก็อันที่คาดไปบ่ได้ก็คือมื้อนี้ <laughs> ต้องมีการเซฟตัวเองจากโควิดเนาะก็คือใส่แมสมาแล้วก็มีแอลกอฮอล์พกมาแอลกอฮอล์ไว้ฉีดย้อนสาเหตุนี้แหละเพิ่นจึงบ่เปิดสถานีให้เราเข้าไปนั่งอยู่ในไปเบิ่งไปถ่ายทางในเนาะรับเฉพาะผู้โดยสารเท่านั้นผู้ใดที่ไปเที่ยวผู้ใดซื้อปี้ไปแล้วเพิ่นจึงสิปล่อยให้เข้าไปนั่งอยู่ด้านในแต่ว่าเราบ่มีทั้งบัตรเขียวบ่ได้ทั้งซื้อปี้ก็เลยบ่ได้เข้าไป <laughs> ซวยไปหน่อยนึงมื้อนี้แต่ก็โอเคมาก็ได้มาถ่ายทุกคนได้เบิ่งนำกันว่าด้านหน้าของอ่าสถานีคึกคักส่ำใดเนาะเอาเป็นว่ามาฮอดนี่ก็สิได้จากทุกคนไปก่อนพอแล้วเนาะถ่ายยาวหลายก็สิบ่ได้เบิ่ง <laughs> ก็สิเบิ่งบ่หมด อันว่าเจอกันคลิปหน้าเนาะมีอย่างอ่าอยากถามก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะถ้าว่ามีอย่างติชมก็คอมเมนต์ใต้คลิปคือกัน อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง sub ให้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปต่อไปเนาะอย่าลืม มันต้องมี อี พี ต่อไป ให้ทุกคนได้เห็นนำกันว่า รถไฟข้างในมันเป็นจั่งใดสองข้างทางงามส่ำใดเฮาสิถ่ายทุกคนเบิ่งโอเค เจอกันคลิปหน้า